ครับนักเรียนครับ ต่อไปเป็นอนุกรมอนันต์แบบผสมนะครับ หลักการอนุกรมอนันต์แบบผสมนะครับ ตัวบนสังเกตว่า ห้า นะครับ กระโดดมา แปด แปด กระโดดมา สิบเอ็ด สิบเอ็ด กระโดดมา สิบสี่ นะครับ แบบนี้จะกระโดดโดยการบวกนะครับ บวกทีละ สาม ไปเรื่อยๆ แต่ตัวล่างนะครับ สังเกตดูว่าเรามี สอง นะครับ แล้วมา สี่ แล้วมา แปด แล้วมา สิบหก นะครับ แบบนี้เป็นการคูณนะครับ เราจะคูณด้วย สอง ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้แสดงว่าเป็นอนุกรมผสมนะครับ หลักการเราจะให้ h infinity นะครับ ทั้งหมดนี้เท่ากับ ห้าส่วนสอง บวกด้วย แปดส่วนสี่ นะครับ บวกกับ สิบเอ็ดส่วนแปด แล้วบวกกับ สิบสี่ส่วนสิบหก นะครับ บวกไปเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้ให้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเอาสมการที่หนึ่งคูณด้วย หนึ่งส่วน r นะครับ r เราคือ สอง ก็จะกลายเป็นคูณด้วยหนึ่งส่วนสอง จะคูณเข้าไปที่ตัวนี้ ตัวนี้ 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 แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสอง h infinity นะครับ เท่ากับ ห้าส่วนสี่ คูณเข้าไปก้อนนี้ก็เป็น แปดส่วนแปด นะครับ คูณเข้าไปก้อนนี้เป็น สิบเอ็ดส่วนสิบหก และสุดท้ายคูณเข้าไปก้อนนี้นะครับ เป็น สิบสี่ส่วนสามสิบสอง นะครับ เป็นสมการที่สอง หลังจากนั้นเอาสมการที่หนึ่งนะครับ ลบสมการที่สอง ก็จะกลายเป็น ตัวนี้ลบตัวนี้นะครับ ก็เป็น h infinity ลบด้วย หนึ่งส่วนสอง h infinity นะครับ เท่ากับตัวแรกสุดนะครับ ห้าส่วนสอง ไม่มีใครลบนะครับ ก็ลอกมาก่อนคือ ห้าส่วนสอง หลังจากนั้นเราจะลบคู่นี้นะครับ แปดส่วนสี่ ลบ ห้าส่วนสี่ ก็จะกลายเป็นบวกด้วย สามส่วนสี่ นะครับ ต่อไปคู่นี้นะครับ ครูเอา สิบเอ็ดส่วนแปด ลบด้วย แปดส่วนแปด ก็จะกลายเป็น สามส่วนแปด นะครับ ต่อไปคู่นี้นะครับ เอา สิบสี่ส่วนสิบหก นะครับ ลบ สิบเอ็ดส่วนสิบหก ก็จะกลายเป็นบวกด้วย สามส่วนสิบหก นะครับ แล้วบวกไปเรื่อยๆ ให้สังเกตดูนะครับว่าข้างหลังนะครับ ถ้าไม่นับตัวแรก มันจะเป็นอนุกรมอนันต์นะครับ จะใช้สูตร เอ หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่งลบ r นะครับ เอ หนึ่ง เราคือ สามส่วนสี่ นะครับ และหารด้วย หนึ่งลบ r r เราก็คือ หนึ่งส่วนสอง นะครับ ข้างหน้าสุดเลย ก้อนนี้หาคอรนอเป็น สองส่วนสอง นะครับ สองส่วนสอง ลบ หนึ่งส่วนสอง ก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสอง h infinity นะครับ เท่ากับ ห้าส่วนสอง บวกกับก้อนนี้นะครับ หลังจากนั้นเราคิดเลขออกมา ก้อนนี้นะครับ เราก็จะคูณด้วย สองส่วนสอง นะครับ แบบนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสอง h infinity นะครับ จะเท่ากับ ห้าส่วนสอง บวกกับ สามส่วนสี่ นะครับ หารด้วย สองส่วนสอง ลบ หนึ่งส่วนสอง ก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสอง นะครับ แบบนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่ง ส่วน h infinity นะครับ จะเท่ากับ ห้าส่วนสอง บวกกับข้อนี้คือ สามส่วนสี่ นะครับ หารด้วย หนึ่งส่วนสอง แบบนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสอง h infinity นะครับ เท่ากับ ห้าส่วนสอง บวกกับ สามส่วนสี่ คูณด้วย สองส่วนหนึ่ง นะครับ จากนั้นใช้แม่สองตัด สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ นะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งส่วนสอง h infinity นะครับ จะเท่ากับ ห้าส่วนสอง บวกด้วย สามส่วนสอง นะครับ ห้า บวก สาม ได้ แปดส่วนสอง นะครับ ก็คือ สี่ เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง h infinity นะครับ เพราะฉะนั้น h infinity ก็เลยตอบ เอา สอง ขึ้นไปคูณนะครับ ก็เลยตอบ แปด ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะครับ จงหาผลบวกของอนุกรมต่อไปนี้ ให้เป็น ห้าส่วนหนึ่ง นะครับ บวกกับ สิบส่วนสาม บวกกับ สิบห้าส่วนเก้า นะครับ บวกกับ ยี่สิบส่วนยี่สิบเจ็ด บวกไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้กลายเป็น a เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราจะเอาสมการที่หนึ่งคูณด้วย หนึ่งส่วน r นะครับ r ข้อนี้ของเราก็คือ หนึ่งมาสาม สามมาเก้านะครับ r คือสาม ก็จะกลายเป็น ห้าส่วนสาม นะครับ บวกกับ สิบส่วนเก้า บวกกับ สิบห้าส่วนยี่สิบเจ็ด นะครับ บวกกับ ยี่สิบส่วนแปดสิบเอ็ด บวกไปเรื่อยๆนะครับ เท่ากับ หนึ่งส่วนสาม a หลังจากนั้นเอาสมการที่หนึ่งลบสมการที่สองนะครับ ฝั่งนี้ลบกัน เอา a นะครับ ลบด้วย หนึ่งส่วนสาม a ก็คือ a ลบด้วย หนึ่งส่วนสาม a นะครับ ฝั่งนี้ตัวแรก ห้าส่วนหนึ่ง นะครับ ลบลงมา ต่อไปนะครับ ก็จะลบกัน เอา สิบส่วนสาม ลบด้วย ห้าส่วนสาม นะครับ ก็จะกลายเป็น ห้าส่วนสาม บวกกับ เอา สิบห้าส่วนเก้า นะครับ ลบด้วย สิบส่วนเก้า ก็จะกลายเป็น ห้าส่วนเก้า นะครับ บวกกับ ต่อไป เอา ยี่สิบส่วนยี่สิบเจ็ด นะครับ ลบด้วย สิบห้าส่วนยี่สิบเจ็ด ก็จะกลายเป็น ห้าส่วนยี่สิบเจ็ด นะครับ ไปเรื่อยๆแบบนี้ สังเกตนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นอนุกรมเลขานะครับ ก็คือ a หนึ่ง ส่วนหนึ่งลบ r a หนึ่ง ก็คือ ห้าส่วนสาม นะครับ หารด้วย หนึ่งลบ r r ของเราก็คือ หนึ่งส่วนสาม นะครับ ข้างหน้า ห้าส่วนหนึ่ง คือ ห้า นะครับ เท่ากับ ฝั่งนี้ หา สาม กับ สาม ไปหาคอรนอนะครับ สามส่วนสาม ลบหนึ่งส่วนสาม ก็จะกลายเป็น สองส่วนสาม a ฝั่งนี้คูณด้วย สาม กับ สาม นะครับ ก็จะกลายเป็น ห้า บวกกับ ห้าส่วนสาม หารด้วย สามส่วนสาม ลบหนึ่งส่วนสาม ก็เป็น สองส่วนสาม นะครับ เท่ากับ สองส่วนสาม a ฝั่งนี้นะครับก็คือห้า บวกกับห้าส่วนสาม คูณ สามส่วนสองนะครับ เท่ากับสองส่วนสาม a พอสามตัดสามได้นะครับ ก็จะกลายเป็นห้า บวกด้วยห้าส่วนสอง เท่ากับสองส่วนสาม a นะครับ แต่นี้ ฝั่งนี้คูณสองกับสองนะครับ สองคูณห้าที่สิบก็เป็นสิบห้า ส่วนสองเท่ากับสองส่วนสาม a นะครับ เพราะฉะนั้นย้ายสามขึ้นไปคูณ และย้ายสองไปหารนะครับ a เดียวก็เลยตอบ สี่สิบห้า ส่วนด้วยสี่นะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ สังเกตว่าตัวบนนะครับสี่มาห้า ห้ามาหกนะครับ แบบนี้ห่างกันทีละหนึ่งแต้มนะครับ ข้างล่าง ใช้การคูณสามนะครับ ไปเรื่อยๆ เราก็สังเกตว่าก้อนนี้นะครับเป็นหนึ่งห่างจากสี่ เยอะไปนะครับ เราก็จะเปลี่ยนตัวแรกก่อนให้กลายเป็นสามส่วนสามนะครับ บวกกับสี่ส่วนห้า สี่ส่วนเก้าบวกกับห้าส่วนยี่สิบเจ็ดนะครับ บวกกับหกส่วนแปดสิบเอ็ด บวกไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้ให้กลายเป็น a นะครับ เป็นสมการที่หนึ่ง เพื่อให้ตัวนี้กับตัวนี้ห่างกันหนึ่งแต้มเท่ากันนะครับ และตัวล่างคูณสามไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้น เราจะคูณด้วยสมการที่หนึ่งนะครับ คูณด้วยหนึ่งส่วน r r ของเราก็คือสามนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น สามส่วนเก้า บวกกับสี่ส่วนยี่สิบเจ็ดนะครับ บวกกับห้าส่วนแปดสิบเอ็ด บวกไปเรื่อยๆนะครับ เท่ากับหนึ่งส่วนสาม a เป็นสมการที่สองนะครับ เอาสมการที่หนึ่งลบสมการที่สองนะครับ ก็จะกลายเป็น ตัวแรกนะครับสามส่วนสามก็คือหนึ่ง บวกกับ ฝั่งนี้ลบกันนะครับ เอา ตัวที่หารเก้าลบตัวที่หารเก้านะครับสี่ส่วนเก้าลบสามส่วนเก้าก็เป็นหนึ่งส่วนเก้า ต่อไป ห้าส่วนยี่สิบเจ็ดลบสี่ส่วนยี่สิบเจ็ดนะครับ ก็คือหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ด บวก ต่อไปลบกันนะครับ ก็เป็นหนึ่งส่วนแปดสิบเอ็ด บวกไปเรื่อยๆนะครับ จะเท่ากับ a ลบด้วยหนึ่งส่วนสาม a นะครับ ฝั่งนี้หาคอรนอนะครับ ก็จะคูณสามกับสาม สาม a ลบหนึ่ง a ก็จะกลายเป็นสอง a ส่วนสามนะครับ ทั้งหมดฝั่งนี้เป็นอนุกรมเลขานะครับ ใช้สูตรคือ a หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบ r นะครับ a หนึ่งของเราคือหนึ่งส่วนเก้า หารด้วยหนึ่งลบ r นะครับ r เราคือหนึ่งส่วนสาม ข้างหน้าคือหนึ่งนะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งบวกด้วยหนึ่งส่วนเก้า หารด้วยฝั่งนี้นะครับคอนอก็จะคูณสามกับสาม ก็จะกลายเป็นสองส่วนสามนะครับ เท่ากับ สอง a ส่วนสาม ก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกกับหนึ่งส่วนเก้านะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณ ก็จะกลายเป็นคูณด้วยสามส่วนสองนะครับ เท่ากับ สอง เอ ส่วนสาม ใช้แม่สามตัดนะครับ สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า ก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกกับหนึ่งส่วนหกนะครับ เท่ากับ สอง เอ ส่วนสาม ฝั่งนี้คอนอก็จะคูณด้วยหกกับหกนะครับ หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ดส่วนหกเท่ากับ สอง เอ ส่วนสามนะครับ ก็ย้ายสามตัวนี้ขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ ไปเจอเจ็ดและย้ายสองลงมาข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้น a เดียวก็เลยตอบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนด้วย สิบสอง นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ